อ่าตะกี้มีอะไร รวมไทยสร้างชาติน้องว่าเหลือไหม
เดี๋ยวคุณพีระพันธุ์ไงคะ
เมื่อวานนี้สำหรับผมถือว่าเป็นข่าวใหญ่
อืม
เพราะคุณพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาคได้เปิด คลิปนี้ เป็นการสัมภาษณ์โดย รองว่าไม่ใช่ว่าที่ ปฏิบัติหน้าที่รองโฆษกรัฐบาลซึ่งกำลังจะพ้นไปเนี่ย ของรวมไทยสร้างชาติ สัมภาษณ์หัวหน้าพรรคพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาคน้อง เกี่ยวกับประเด็น ดูป้ายเตรียมพร้อมได้เห็นไหม
รวมไทยสร้างชาติไปต่อค่ะ
แล้วใครบอกว่าจบแล้ว คือ พรรคเนี่ย สามสิบสามคนยกให้คุณอนุทิน อีกสามคนงดออกเสียง คุณพีระพันธุ์เนี่ยเป็นหัวหน้าพรรคแต่ไม่ได้เป็นสสเพราะท่านลาออกมา บัญชีรายชื่อท่านถึงแต่ท่านลาออก ตั้งแต่ตอนยังไม่ตั้งรัฐบาลแล้ว ท่านี้ อ่ะสิบหกคนเนี่ยไปก่อนเลย กลุ่มคุณสุชาติชมกลิ่น ธนกรวังมงคลชนะ ต่อมา ลูกหมีเอาออกไปอีก กลุ่มชุมพรถูกไหม แล้วคุณเอกนัฏพร้อมพันธ์ไปสิบกว่าคน ก็ไปนั่งรับประทานอาหารกับคุณอนุทินที่ร้านทีเฮาส์ตรงสามเสนในคืนวันนั้นน่ะ
นี่ค่ะ ก่อนที่คุณลูกหมีจะมาเข้าภูมิใจไทย
เนี่ย ใครก็ต้องคิดว่ามันจบแล้ว รวมไทยสร้างชาติ มรดกของลุงตู่ จำเพลงได้ไหมรวมไทยสร้างชาติถ้าถามว่าพรรคไหนที่เพลงในการเลือกตั้งปีหกคุ้นหูที่สุด
ลุงตู่ลุงตู่อยู่ไหน
อยู่ไม่ไกลไม่ไกล
อยู่รวมไทยสร้างชาติ
แล้วอะไร
เลือกลุงตู่เลือกคนดีมือสะอาดเลือกรวมไทยสร้างชาติได้ลุงตู่ได้ลุงตู่
นั่นปรากฏว่าเลือกรวมไทยสร้างชาติ ไปได้คุณเศรษฐากับคุณแพทองธารเพราะเสียงเขาน้อยได้สามสิบหกที่นั่งไง เอา คุณพีระพันธุ์เมื่อวานนี้ คือหาก๊อปปี้ก่อน ของพี่อยู่ไหน
คุณพีระพันธุ์ยืนยันว่าพร้อมเดินหน้าดำรงตำแหน่งหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติเป็นแม่ทัพของรวมไทยสร้างชาติต่อไปค่ะส่วนกระแสข่าวเรื่องเลือดไหลออกจากพรรครวมไทยสร้างชาติคุณพีระพันธุ์บอกว่ายังไม่มีเลือดไหลออกจากพรรคทุกคนยังเป็นสมาชิกพรรคอยู่เอ๊ะแต่คุณชุมพล
อ่า
คุณลูกหมี
อ่า คือจริงๆนะคุณพีระพันธุ์ที่เคารพรัก อ่าใครก็ต้องคิดว่ารวมไทยสร้างชาติถ้าเป็นคนเนี่ยเลือดหมดแล้ว
อืม
ไหลออกขนาดนั้นน้อง
ยืนยันว่ายังไม่มีเลือดไหลออกค่ะทุกคนยังเป็นสมาชิกพรรคอยู่แล้วก็ยังมีคนสนใจสมัครสมาชิกพรรคเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกวันค่ะ
ไม่มีเหรอ อืม
แล้วก็พูดถึงจุดยืนตอนที่ลงมติเลือกนายกรัฐมนตรีที่ผ่านมาหลังจากที่มีการตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญนะคะ
เออตรงนั้นมันเป็นยังไง ตรงนั้นเป็นยังไง
คุณพีระพันธุ์บอกว่าการเมืองของไทยมีพัฒนาการมาอย่างต่อเนื่องประเด็นสำคัญก็คือมีความพยายามนำพรรคการเมืองบางพรรคซึ่งรวมไทยสร้างชาติประกาศตั้งแต่ต้นว่าเราไม่สามารถร่วมมือกับเขาได้
อืม
เนื่องจากว่ามีอุดมการณ์ทางการเมืองและแนวคิดทางการเมืองที่แตกต่างกันเป็นอย่างมาก
อืม
และมีวิธีการให้พรรคการเมืองนั้นมาลงมติสนับสนุนผู้รับเลือกเป็นนายกรัฐมนตรีโดยไม่ร่วมรัฐบาล
อืม
แต่เป็นการแลกผลประโยชน์ระหว่างกัน สำหรับผมเห็นว่าแนวทางแบบนี้มันไม่ถูกต้อง
ไม่เห็นด้วยกับวิธีนี้หนึ่งพรรคการเมืองที่เสนอเนี่ยเป็นพรรคที่รวมไทยสร้างชาติไม่สามารถร่วมงานได้
ในทางการเมือง สองก็คือวิธีการน่ะที่ว่าเดี๋ยวยกมือโหวตให้แต่จะไม่ร่วมรัฐบาลแลกเปลี่ยนผลประโยชน์ระหว่างกันเนี่ยแนวทางแบบนี้ผมว่ามันไม่ถูกต้องทางการเมือง
สอง ก็เหลือท่านอยู่คนเดียวเนี่ย
มันจะทำให้รัฐบาลกลายเป็นเบี้ยล่างทางการเมืองของพรรคการเมืองอื่นที่ไม่ได้ร่วมรัฐบาล
ก็คือพรรคที่รวมไทยสร้างชาติไม่สามารถร่วมงานได้แล้วยังไงอีก
ค่ะ แล้วก็ยังเห็นอีกว่าวิธีการนี้อาจจะเป็นการผิดกฎหมายพรรคการเมืองในการแลกเปลี่ยนผลประโยชน์
อืม
ซึ่งจากสองเหตุผลข้างต้นทำให้ผมมีความคิดเห็นว่าผมไม่สามารถลงคะแนนเสียงสนับสนุนคุณอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรีได้ในขณะนั้น
อืม
ทั้งๆที่จริงๆโดยส่วนตัวเนี่ยคุณพีระพันธุ์บอกผมเคารพและรักท่านอนุทินมาก
อืม
คิดว่าเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถแต่วิธีการในการจัดตั้งรัฐบาลในรูปแบบนี้เนี่ยมันไม่ใช่วิธีทางที่ถูกต้อง
อ่ะแล้วพรรคพวกไปต้องสามสิบสามคนน่ะนะ ที่ไปโหวตคุณอนุทินน่ะ
อืมก็คือคุณพีระพันธุ์ยืนยันว่าไม่เห็นด้วยกับแนวทางนี้นะคะมันเป็นสิ่งที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นเป็นเรื่องที่รับไม่ได้
แล้ว
ส่วนพรรคพวกของคุณพีระพันธุ์มีกระแสข่าวรวมไทยสร้างชาติถูกซื้อ
อืม
ยืนยันว่าในส่วนของผมผมไม่มีทางโดนซื้อเด็ดขาด
รวมถึงที่มีกระแสข่าวว่าผมพยายามจะดันตัวเองเป็นนายกเนี่ย
เออหวังตำแหน่งนายกก็ยืนยันว่าไม่เป็นความจริงค่ะแล้วก็ไม่ได้มีการหารือในการเสนอชื่อผมแบรวมตำแหน่งนายกรัฐมนตรีด้วย
สรุปรวมไทยสร้างชาติยังมีพรรคนี้ มีคนสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกจำนวนมากและพร้อมสำหรับการเลือกตั้งครั้งต่อไปยืนยันใช่ไหม
ยืนยันค่ะพร้อมสำหรับการเลือกตั้งหลังยุบสภา
ไปใช้วิธีการให้เอา พรรคการเมืองนั้นเนี่ยมาสนับสนุน และไม่ได้เป็นการร่วมรัฐบาล เป็นการแลกเปลี่ยนผลประโยชน์ นะครับ
ค่ะ
ซึ่งสำหรับผมเนี่ยผมคิดว่าแนวทางวิธีทางการเมืองแบบนี้ผมรับไม่ได้ มันเป็นวิธีการทางการเมืองที่ไม่ถูกต้อง รัฐบาลจะกลายเป็นเบี้ยล่างของพรรคการเมืองอื่น ซึ่งไม่ได้เป็นพรรคร่วมรัฐบาล ซึ่งในทางการเมืองเป็นสิ่งที่เกิดไม่น่าจะเกิดขึ้น และผมรับไม่ได้
ค่ะ
ขณะเดียวกันลักษณะแบบนี้ผมเห็นว่าเป็นการแลกเปลี่ยนซึ่งผลประโยชน์ ซึ่งเป็นการผิดกฎหมายพรรคการเมืองด้วย
ค่ะ
ผมจึงมีความเห็นว่าไม่สามารถจะลงคะแนนให้ฝ่ายใดได้เลย ถ้าหากว่าใช้วิธีการแบบนี้
แล้วก็มีคนเขาปล่อยข่าวอีกค่ะว่าในลักษณะลักษณะที่ว่ามันจะมีการเสนอชื่อพี่ตุ๋ยเป็นนายกเองเรื่องจริงมันเป็นยังไงคะ
เรื่องนี้ผมก็ไม่รู้มันมายังไง ไม่มีหรอกครับ พรรคมีบัญชีรายชื่ออยู่จะเที่ยวไปเอาพรรคพรรคอื่นมาทางการเมืองเสียทีครับ เพราะฉะนั้นความคิดแบบนี้ผมคิดว่าวิเคราะห์แบบตื้นๆ
อืม ค่ะ
แต่ไม่ได้รู้หรอกว่าในทางการเมืองมันเป็นไปไม่ได้นะเหมือนพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยเรามีบัญชีรายชื่อคนเป็นนายกจะไปเอาพรรคอื่นมาเสนอ
ค่ะ
เอาแล้วพรรคเราจะใส่ไปทำไม ถ้าเราจะได้รับการเลือกเนี่ยมันต้องมาด้วยความมีศักดิ์ศรี นะครับ
ค่ะ
ลักษณะแบบนี้ผมรู้สึกว่าไม่มีศักดิ์ศรีเลย ความจริงน่ะความเป็นพรรคการเมืองมันต้องพร้อมตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเมื่อวันนี้มันมีความชัดเจนว่าจะต้องมีการยุบสภาภายในสี่เดือน
ค่ะ
เราก็ต้องมีการเตรียมความพร้อมหลายด้านหลายอย่างหลายด้านโดยเฉพาะเรื่องของผู้สมัครผมคิดว่าในช่วงสองปีที่ผ่านมาพรรครวมไทยสร้างชาติได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเราพูดและเราทำและเราแก้จริงพรรครวมไทยสร้างชาติประกาศมาตั้งแต่สองปีที่แล้วตอนเข้าสู่สนามเลือกตั้งว่าเราจะเป็นแบบนั้นผมมั่นใจว่าสองปีที่ผ่านมาผมพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเราเป็นแบบนั้นจริงเราเป็นพรรคที่มาทำงานการเมือง
ค่ะ ค่ะ
เราไม่ได้มาเล่นการเมืองถ้าใครคิดว่ามาเล่นการเมืองเพื่อประโยชน์ส่วนตัวเพื่อยศถาบรรดาศักดิ์เพื่อตำแหน่งเพื่อผลประโยชน์เงินทองก็อยู่พรรคนี้ไม่ได้ใครที่อยู่ได้ก็คือต้องไม่มีเรื่องแบบนี้ผมไม่อยากเห็นการเมืองที่เข้ามาเพื่อแสวงหาประโยชน์ส่วนตัวส่วนพรรคนะครับแล้วก็อ้างประชาชนอ้างบ้านเมืองแต่เบื้องหลังอ่ะมีแต่เรื่องส่วนตัว
นี่ไง อ่านี่ ก็เป็นว่าพรรคเขาเดินหน้าเลือกตั้ง ปัญหาคือสสที่เป็นอยู่เนี่ยจะเหลือเท่าไหร่
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
อ่าเข้าใจว่า ไปเกือบทั้งพรรคเลยเนี่ย ภูมิใจไทยเนี่ย
อืม
ขณะที่คุณพีระพันธุ์เพื่อแสดงความเชื่อมั่นร้องเพลงศรัทธานี่ หลังจากที่ได้มีการแถลง
มีก็คงต้องมีสักวัน ความฝันเป็นจริงต้องทนสู้ไป ไม่นานเราคงจะได้สมใจ มุ่งมั่นทุ่มเทเพียงใดกว่าจะได้มา เส้นชัยไม่มาต้องไปหามัน รางวัลมีไว้ให้คนตั้งใจ ความน้ำทิ่มแทงก่อนผ่านพ้นไป โลกนี้ไม่มีอะไรได้มาง่ายได้ ขอเสียงคนศรัทธาพี่ต้นหน่อย กำลังใจจากใครหนอขอเป็นทางให้ฉันได้ไหม ดังหยาดฝนบนฟ้าฟ้าไกลที่หยาดรินสู่พื้น
อ่า โปรดติดตาม มรดกของลุงตู่ ผ่านทางคุณพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาค ซึ่งในช่วงโค้งสุดท้ายเนี่ย ใกล้ชิดกับลุงตู่มาก เป็นภาพอย่างที่เห็นเนี่ย กำลังใจ